ไขข้อข้องใจเลือกยาคุมอย่างไรให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุด วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆที่จะมาให้คุณผู้หญิงสามารถเลือกยาคุมให้เหมาะกับตัวเราครับ หนึ่ง เลือกตามลักษณะฮอร์โมนเพศหญิงของเรา และ สอง เลือกตามข้อกังวลหรือว่าข้อ concern ของเราครับ โดยที่ยาคุมแผงนี้นะครับจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนสองชนิดครับ ตัวแรกชื่อว่า เอสทินิลเอสตราไดออล หรือว่า อี อี และตัวที่สองชื่อว่าโปรเจสตินครับ วันนี้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องตัว เอสทินิลเอสตราไดออล หรือว่า อี อี ก่อนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยมากปานกลางหรือน้อยนะครับคำตอบก็คือให้ดูที่ประจำเดือนครับสำหรับคนที่ประจำเดือนมามากกว่าเท่ากับเจ็ดวันนะครับ อันนี้จัดว่าเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงสูงครับ เวลาเลือกยาคุมให้เหมาะกับเรานะครับ ก็ควรเลือกยาคุมเนี่ยฮอร์โมนปานกลางหรือฮอร์โมนน้อยนะครับ ตัวเลข อี อี นะก็คือ สามสิบ นะครับ หรือว่าต่ำกว่า สามสิบ ลงมา เช่น ยี่สิบ หรือว่า สิบห้า สามารถใช้ได้ ถ้าเราเลือกยาคุมได้ match นะครับ จะลดโอกาสในการเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ครับ ข้อที่สองนะครับก็คือคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ ปานกลางนะครับ ก็คือ สี่ แต่ไม่ถึง เจ็ด วันนะครับ อันนี้ควรจะได้ฮอร์โมนเพศหญิงแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบห้า สามสิบ นะครับ ยี่สิบ ได้หมดเลยครับผม แล้วก็คนกลุ่มที่สามนะครับ ก็คือคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงต่ำนะครับ จะสังเกตได้ว่าประจำเดือนเนี่ยจะมาประมาณนะครับ ไม่เกิน สาม วัน กลุ่มนี้นะครับ ควรจะได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนะครับ ก็คือ สามสิบห้า นะครับ หรือว่าขั้นต่ำก็คือ สามสิบ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าทานแบบนี้จะลดโอกาสการเกิดพวกเลือดออกกับกระปอยระหว่างการทานยาคุมได้ในช่วงแผงแรกครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวนะครับ ผิวมัน หรือว่าอาการที่ไม่พึงประสงค์ที่คนไข้เคยมีประสบการณ์นะครับ เราก็จะดูว่าอันไหนที่เรามีความกังวล เราก็จะจัดการตรงนั้นเป็นหลักนะครับ สำหรับคนที่กังวลเรื่องการบวมน้ำหรือว่าน้ำหนักตัวมากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกสูตรนะครับ อี อี นะครับ สามสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับตัวฮอร์โมนโปรเจสตินนะครับ ที่เป็นตัวดอสไพริโนนได้ครับสำหรับคุณผู้หญิงที่กังวลเรื่องสิวหรือผิวมัน ให้เลือกฮอร์โมนโปรเจสตินที่ชื่อว่าไซโปรเทโรนครับ ก็จับคู่กับตัว อี อี สามสิบห้า และสำหรับคุณผู้หญิงที่มีอาการกังวลทั้งอาการปวดก่อนมีประจำเดือน สิว บวมน้ำหรือน้ำหนักขึ้น ก็แนะนำครับตัวฮอร์โมนโปรเจสติน ดอสไพริโนน ร่วมกับ อี อี ขนาด ยี่สิบ ครับผมสำหรับคุณผู้หญิงที่ฟังถึงจุดนี้นะครับ ถ้าได้ไอเดียอย่างไรนะครับ ก็ลองนะครับปรึกษาเภสัชกรทั่วประเทศไทยนะครับ เดินเข้าร้านยาได้เลยครับผม ขอบคุณสำหรับการรับฟังในคลิปนี้มากนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดครับ สวัสดีครับ